แวะเที่ยวตลาด กาดหน้ามอนะครับ ของกินเยอะมาก เอาอะไรดี
กินอะไรเนี่ย อืม
เลือกเลือกก่อนนะครับว่าจะกินอะไรดี ร้านก็เยอะของกินก็เยอะครับ
คนเหนีย พิซซ่าญี่ปุ่น
อันนี้จะเป็นพิซซ่าพิซซ่าญี่ปุ่น งงๆครับแต่อร่อย
อืมได้อยู่ จับเลย
นี่กินคนเดียวนะชิวๆ กินเช้าก็ ไปต่อครับ ปลายทางอำเภอฝาง งงๆเลยครับขับรถในเมือง ไม่ค่อยได้ขับในเมืองเท่าไหร่
สิ่งใดปรากฏตัวออก
เอายัง
อืม
มา ชินก้มมองแชทในไลฟ์สด
อะไรวะ
ปรากฏว่าคนดูต่าง
แวะกินอีกแล้วครับ
เค เอฟซีเหี้ย
ชอบใจ มีคนเข้ามารับ
น้ำเงี้ยวครับเราไปกิน
มีน้ำเงี้ยว
ชมเรื่อยๆ
น้ำเงี้ยว
หลายเม้นก็บอกให้ทำอะไรห่างๆ
แปลกๆนะครับโลโก้
อย่างการตะโกนลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา
แคปพองอร่อยมากครับภาคเหนือ
หรือไปปัสสาวะรดต้นไม้
นี่แหละ
ภาคเหนือ
ที่อยู่
ของเหนีย
ต้องกินแคปพองนะครับ
ใกล้ๆ โบ๊ทก็ไม่รอช้าที่จะทำตาม ตะโกนด่ากราดตัวประหลาด
ของเหนียของเหนีย
รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนั้น ก่อนจะไปปัสสาวะใส่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ
ของเหนีย เหนียจริงๆ
บอกว่าแน่จริงก็ส่งตัวอะไรออกมาจัดการเขาสิ
นี่แหละของเหนียวันนี้ไม่กินของเหนีย เนี่ย
ในตอนนั้นชินก็เริ่มเชื่อเพื่อนแล้ว
แคบหมูแคบพอง แคบพองของเหนีย
ถ้ามันจะมีตัวอะไรออกมา มันต้องออกมานานแล้วล่ะ พอเป็นเช่นนั้นเขาจึงเข้าไปร่วมเฟรม
เค เอฟ ซี
ช่วยกันตะโกนด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับตัวประหลาด เวลาผ่านไปความห่ามของพวกเขาก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
เอา
กระท่อมหลังนี้ดูไม่จำเป็นอีกแล้ว
ลูกสาวก็ชอบมากเลยครับฟันหลอก็ยังกิน มาแล้วครับทางนี้
โค้งนะคะตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเข้ากำลังจะเข้าเชียงดาวครับตรงนี้
ไป ตรงนี้แหละ
เริ่มจะมีเขาแล้วครับ จะโค้งเยอะหน่อย นี่ครับ ของขายข้างทาง เหมือนเดิมครับ เช่นนี้ถ้ารถติดก็ ติดรถใหญ่ก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่สองเลน
ข้ามด่านมาหมดแล้ว
ตามกันเราไปครับ
วิวสวยมากต้นไม้
ครับ
นี่กำลังเข้าด่านครับด่านนี้ ขาเข้าไม่เคร่งเท่าไหร่ครับจะเคร่งแต่ขากลับ ตรวจทุกคันครับ ยิ่งป้าย
อยู่ดีเพลงก็ดับเองมันรู้นะ
ต่างจังหวัดนี่
ว่าเข้าด่าน
ตรวจแน่นอนครับ ยังคงตามสองคันนี้เหมือนเดิมครับ ด่านแรกผ่านมาแล้วเชียงดาว ด่านที่สองน่าจะอยู่ชัยปราการ
ภูเขาไฟฟูจิ
จำกัดความเร็วนะครับแปดสิบเอ็ด
สวยใช่ไหม
ผมไว้ขี่ห้าสิบ
งานต้องมาหน้านี้แหละ
ดูข้างบนครับภูเขา
หกสิบโลถึงชัยปราการ
หมอกสวยอยู่นะครับ ดูตัวจริงสวยมาก ในรูปไม่รู้ในคลิปไม่รู้สวยหรือเปล่านะครับ
ถ่ายลงคลิปเดียวได้เป็นปีอะกู
ชมกันไปครับ
สวยมาก
เป็นไงครับหมอก
สวรรค์เลยฮะ
หมอกและภูเขาเข้ากันน่าดู
ถึงสองฝาง
ถ้าไม่มีรถข้างหน้าวิวจะสวยมากเลยครับ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ต้องฝ่า เชียงดาวถึงแล้วครับ แซงครับแซงได้แซง
เมืองนายนะครับเมืองนาย เมืองนาย
บรรยากาศดีครับขับรถ ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่วันนี้
อืม
ตอนนี้ถึงเมืองงายแล้วครับเลี้ยวซ้ายไปเมืองงาย พระชอบไป เมืองงายครับ
ไก่ด้วย
รอบก่อนก็ได้รับพระมาส่งตรงนี้แล้วครับ แยกเมืองงายมีไก่
นะจ๊ะ นี่เป็นการขับรถ ไลฟ์สดอ่ะ
ขึ้นเขาแล้วครับยัง
ไม่ไลฟ์สดได้กูหรอก
ยาวไปครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับตลอดทาง
เป็นชาวเหนือนะจ๊ะที่จะไป ฝางเชียงดาวเชียงปราการ
ไม่ได้โหดเท่าที่ควรหรอก แต่ก็มาได้ครับ ไม่ชินทางก็ต้องขับช้าๆก่อนนะครับ นี่พอชินแล้วระดับหนึ่งเพราะมาบ่อยแล้วครับ
หาย
ตามไปเรื่อยๆครับ มันแซงกันยากมากเลยครับ
สวยมากป๊าด
ตอนนี้ก็แซงมาได้แล้วครับทันที ดูบรรยากาศข้างทาง คล้ายๆกับขึ้นน้ำหนาวเพชรบูรณ์เลยครับ บรรยากาศใกล้เคียงกัน
ป๊าดตอนนี้ดูดูหินยงหินย้อยไม่รู้
มีพี่ใหญ่ข้างหน้า หมอกก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ ต้องมาดูเองนะผมว่า ช่วง ช่วงนี้น่า น่ามาเที่ยวมากครับ กับบรรยากาศหมอก
ทางเลย
ๆ ดูทางครับ น่ากลัวแล้ว เจ้าหน้าที่จะขับแรงมากครับ สำหรับเราก็เบาๆครับ ไม่ค่อยได้ขับ ดูครับพื้นที่แออัดคับแคบมากเลยครับ
ทางต่างระดับ
ข้างหน้าก็มีก่อสร้างอีก นี่คือขาไป นี่ครับ ขับอย่างนี้อยู่ประมาณ สองสามชั่วโมงได้ครับ ฝางเชียงใหม่
เติม
คนอื่นอาจจะขับเร็วแต่ผมก็
เติมตึง
สองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ครับ ขับ ไม่กล้าขับเร็วเท่าไหร่
ชัยปราการ
ตรงนี้ไปก็ชัยปราการแล้วครับตอนนี้ อำเภอชัยปราการ อีกสามสิบโลก็ถึงฝางแล้วครับ นี่ถึงแมคโครฝางแล้วครับตอนนี้ แวะหน่อย ซื้อของอีกแล้วครับ แวะอย่างเดียว
ฮะ
ตอนนี้ก็ได้เข้าเมืองฝางนะครับ
อุ้ย
โลตัสอยู่ฝั่งขวา
ทีน่า อาบน้ำให้ด้วยนะเนี่ยสกปรกละ
ทางซ้ายน่าเป็นขนส่ง
แล้วเอานี่กินยังไง
ถัดไปหน่อยก็โรงพยาบาลครับ
กินยังไง
โลตัส ซื้อเค้กให้หลานห นี่ครับวันเกิดหลานหมูกระทะซื้อของ แมคโครโลตัสนี่ครับมากิน ฉลองกันเลยครับ
เนื้อหมดแล้วเหรอ
อิ่มอร่อยกันเลย ไว้เจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้า